TOYOTA MAJESTY เข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ กับสีดำปี 20 สุดหล่อคันนี้เลยครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติ service ศูนย์โตโยต้าทุกระยะเลยครับมาดูสภาพกันเลยครับ ด้านหน้าครับกระจังหน้าโครเมียมสภาพยังดีอยู่นะครับ ยังสวยยังใสอยู่เลยนะครับ ดูโคมไฟโปรเจคเตอร์สภาพโอ้โหพร้อมใช้งานเลยครับ ยางกู๊ดเยียร์ปี 24 นะครับ ที่เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาให้สีเต็มรอบคัน โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ ตรวจโดยบริษัท Full Inspection มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ นี่ดูรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนว ภายในนะครับเบาะสีครีมนะครับผมสภาพคอนโซลริ้วรอยใช้งานพอมีบ้างนิดหน่อยแต่ยังสวยเลยบอกเลยน้อยมากๆแทบมองไม่เห็นเลยดีกว่านะครับประตูสไลด์นะครับรถใหญ่มากๆเลยนะฮะใช้งานนี่ผมบอกเลยนะแอร์แถว 2 ก็มีให้นะครับเบาะสะอาดทุกตัวนะครับด้านท้ายครับดูเหมือนคันใหญ่นะแต่บอกเลยมันขับง่ายมากเซ็นเซอร์มีมาให้เห็นไหมครับและมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยว LED ไฟถอย LED นะครับฝั่งซ้ายนะครับเดิมๆซอกขวาเดิมๆนะครับเห็นไหมครับนี่คมมีมาให้ครบทุกอย่างนะครับพวงมาลัย multifunction สภาพพวงมาลัยสวยเลขไมล์130,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับนี่ครับด้านหน้าครับเห็นไหมครับฝาหน้าเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบน็อตไม่ขยับห้องเครื่องนะฮะใหม่สะอาดและเดิมมากๆครับ 1,299,000 บาทเอาไปเลยครับโปรโมชั่นณวันนี้ครับจาก Pro Autocar ครับ